สี่ เทคนิคเด็ดที่มีในคอร์ส IELTS โฟร์ Skill ของครูเจี๊ยบ
IELTS Listening.
ฟังยังไงให้ไม่หลุด และสามารถจดโน้ตที่เป็นประโยชน์เอามาใช้ในการตอบคำถามแต่ละข้อ
IELTS Reading.
เทคนิคเด็ด สแกน ล็อก แปล โดยที่ไม่ต้องอ่านทั้ง passage ก็สามารถทำข้อสอบได้อย่างถูกต้องและทันเวลาค่ะ
IELTS Writing.
มี pattern พร้อมใช้ สามารถจดจำและเอาไปประยุกต์ใช้ในการทำข้อสอบ พร้อมช่วยวางแผนการเขียนทั้ง task หนึ่ง task สอง อย่างละเอียด ชัดเจนและเข้าใจง่าย
IELTS Speaking.
มีลักษณะของคำถามที่ออกบ่อย และเตรียมตัวให้ตอบคำถามได้ตรงใจได้คะแนนสูง ถ้าอยากรู้ว่าทั้ง สี่ เทคนิคที่ครูเจี๊ยบพูดไป มันใช้ยังไง ต้องตามไปติวกันต่อที่คอร์สนี้เลยค่ะ คอร์สติว IELTS โฟร์ Skill รวมเทคนิคการสอบ IELTS ทุก part ไม่เก่งก็คว้า band เจ็ด up ได้ สนใจคอร์ส ทักแชทเลย คอร์สติว IELTS ของครูเจี๊ยบ ตอบโจทย์ ครบทุก skill มาติวเลย
Open ดูเรียน เย้